สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีทุกคนวันนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้ามาเป็นตัวละครประจำเดือนกรกฎาคมนะมีชื่อว่า ตัวนี้มีชื่อว่าฮออานอฮาน ฮาน แซ ลอยองอยองยอยอ ลอยอ ยอ มั่วลอยอ งอยองเหรอ ฮานแซยอง ฮานแซยอง อ่ะนั่นแหละนะฮานแซ ยองฮันแซยองอ่ะภาษาไทยน่าจะชื่อฮันแซยองอ่ะความสามารถของน้องฮันแซยองก็คือ เมื่อมาถึงพื้นที่ของเราพื้นที่ปฏิบัติงาน ไม่ใช่ เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะ 50% สร้างพื้นที่ปฏิบัติงานแบบสุ่มนะครับผมสร้างพื้นที่ปฏิบัติงานแบบสุ่ม แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ปฏิบัติงานเนี่ย จะใช้ระเบิดควันปาระเบิดควันเข้าไปเลยนะครับระเบิดควันก็มี อะไรบ้างนะระเบิด ควันก็จะมีทอยถอยหลังแล้วก็ผลักฝ่ายตรงข้ามด้วย 85% 2 ครั้งอันนี้คือเราจะเลือกได้เราจะทอยเดินหน้าหรือทอยถอยหลังแล้วก็เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามก็จะผลักฝ่ายตรงข้ามไปที่เมืองของเราแบบสุ่ม 85% แล้วก็ skill อันที่2ไม่ใช่ skill ที่2อันที่2เป็นเมื่อตกพื้นที่เรา ในแถวที่ เมื่อตกพื้นที่ของเราในแถว ที่มีศัตรูอยู่ ขังศัตรูไว้ในกรงศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในแถวที่เราตกขังไว้ในกรง 75% 1 ครั้งแล้วก็ skill ที่3เป็น เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะ 80% ทอยเต๋าอีกครั้ง เมื่อตกพื้นที่ของเราทอยเต๋าอีกครั้ง1 ครั้ง ต่อไปความสามารถที่2ก็คือ เมื่อตก พื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเหรอเมื่อตกพื้นที่ ปฏิบัติงานปะ น่าจะปฏิบัติงานปะ อ๋อเมื่อตกที่ตัวฝ่ายตรงข้ามนะ เป็น <coughs> 80% ขโมยการควบคุมเต๋าของฝ่ายตรงข้ามนะครับ 60% ขโมยการควบคุมเต๋าของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็อันที่2เป็น อันที่2ก็จะเป็น เมื่อตกพื้นที่ของเรานะรับการ์ดด่วน 65% รับการ์ดด่วน การ์ดด่วนก็จะมีเป็นยึดพื้นที่กับการ์ดยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผม ส่วนตัวที่ถูกบุกก็ความสามารถเดียวกันเลยแค่เพิ่มเปอร์เซ็นต์มาเป็น 90% แล้วก็ 80% แล้วก็ 80% นะครับ อันนี้อะไร อัปเดตเกมนะ รีเกมก่อนนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยเรามาดูที่วิธีการตามหากันดีกว่าวิธีการตามหาของตัว ฮานแซยอง <laughs> เราก็ต้องตามหา เป็น เอาเป็นภาษาไทยเลยอันนี้น่าจะเป็น ปืน ของฮาแซยอง 4 อันเอามาแลกเป็นแพ็กการ์ดสุ่มหาปืน A บวกของฮาแซยองเอามาแลกเป็น แพ็กการ์ดเวล2สุ่มหา S และเอา S เนี่ยมาแลกเป็น S บวกสุ่มตัวละครที่ถูกบุกกับตัวละครฮาแซยองธรรมดานะครับ แล้วก็ถ้าเราได้ตัวละครธรรมดามา สะสม S 4 อันเอามาแลกเป็นตัวที่ถูกบุกได้เหมือนกันแล้วก็ยังมีภารกิจเสริมอีกสะสมปืน A ทุกๆ10 อันเอามาแลกเป็นปืน A บวก 0.3 ครั้งแล้วก็ปืน A บวก 1 อันเอามาแลกเป็น S 10 อันเอามาแลกเป็น S 1 อัน จำกัด 1 ครั้งแล้วก็ปืน A บวก 30 อันเอามาแลกเป็น X ได้ 1 อันจำกัด 1 ครั้งโอเคเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นครับนี่ 20อ้าว เอาใหม่ สุ่มครับ พิว พับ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 ปืนมา1 2 3 4 1 2ได้ปืนมา เอ้ยมันมี A บวกด้วยนี่เรานับเป็น A หมดเลย พึบไม่ได้นะ แพ็ค30โอเค เปิดครับ พึบ โอเคได้ปืนมา2กระบอก ปืน A แล้วก็ปืน A บวกอีก1อัน นี่ก็ง่ายนี่นะ อัตราการ drop อะไรไม่รู้นะผมไม่ได้ดูขี้เกียจ เข้าไปอ่านนะ มันไม่จำเป็น เรา ใช้ดวงอย่างเดียว โอเคไปดูกันเราได้อะไรบ้าง สิ่งที่เราได้มาก็คือ A 8อันแล้วก็ A บวก3อันโอเคเราไปสุ่มในลูกอมดาวกันต่อเลย พึบ ได้มา 1 2 3 ได้มา 1 2 3 A 3 อัน แล้วก็ A บวก 2 อัน ต่อไป เพชร 500 เปิดเพิ่ม ได้ A มา 2 อันกับ ขยะ 4 ชิ้น เราไปแลกกันเลยดีกว่า แลกอันนี้เป็น A บวกก่อน A บวกมาไหม ไม่มา A บวก โอเค A บวกนะ อันสุดท้าย A บวกไหมล่ะ โอเค 7 ขาดอีก 1 อัน ไปสุ่มต่อ 1,000 เพชร พึบ 1 2 3 ได้มา 3 แล้วก็ A บวก 3 โอเค ดีมาก อีกครั้งหนึ่ง ไปเลย พริว ได้มา 1 2 3 4 แล้วก็ A บวก 1 โอเค ไป เปิดจาก A ก่อน พิว A บวก ไม่ใช่ เปิดได้ A บวก โอเคครับ 12 อันแล้วตอนนี้เรา ไปสุ่มต่ออีกสัก ครั้งหนึ่ง เปิดทีละเยอะๆ มันน่าจะมีโอกาสได้เยอะกว่ามั้งได้ A บวกมา 1 2 อัน แล้วก็ A 3 อัน อีกครั้งหนึ่ง อ้าว เต็ม เต็มไม่เป็นไร เต็มก็มา อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เราก็ โห ได้ X อันนี้จะครบละ มา เปิดครับ X ไหม ไม่ใช่ เปิดครับ X ไหม โอเค X นะ เปิดครับ X ไหม โอเคครับ X แล้วก็ อะไร แล้วก็คอมค้างครับผม คอมค้าง นี่ เดี๋ยว เรา นี่ไง มันไม่รับอันนี้ล่ะ 2ได้ 2 อันนะ แล้วก็เปิดอันนี้ได้อีก 1 อันเหรอ เปิด X ไหมล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เป็นไร เพชรยังไม่หมดนะครับ เปิดต่อ พิว โอเค ไม่โอเคเลยอะ ทำไมให้น้อยจัง เปิดครับ 1 2 1 2 3 4 ได้ A 4 อันกับ A บวก1อันก็เท่ากับ อะไรอีกล่ะ เปิด A บวกมาไหม A บวก โอเค A บวกยังไม่มา A บวกมาไหม A บวก A บวกมาขาด A บวกอีก ป่ะ อย่างน้อยเราก็ปิดตัวธรรมดานะ 9,000 เราน่าจะปิดตัวธรรมดา เปิดต่อพึบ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  ได้ A 3 A บวก1เปิดต่อ เอาให้หมด พึบ1 2 3 4 ได้4อัน A บวก1อันโอเค ไปดูกัน อ้าวผิด ตรงนี้ A บวกมาไหม A บวก A บวก A บวกโอเค A บวกมา โอเคก่อนที่มันจะออกอีก A S โอเค S มาครับผม แล้วก็A บวก โอเคครบแล้ว แล้วก็ X อีก1ชิ้น ครบแล้ว เรียบร้อยครับผมตอนนี้เราก็ได้ตัว ขอตัวที่ถูกปลุกนะครับสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตัวธรรมดานะครับ คิดว่าเราจะได้ตัวที่ถูกปลุกไหมอะ ไม่รู้แต่สุ่มไปเลย1 2 3 4โห รอบนี้แบบได้เยอะมาก มาครับ4อันนี้ เอา X ออกมาพิ้ว เรียบร้อย อ้าวเราจะไปหาจากไหนอีก3อัน ขาด A บวกอีก3ชิ้นก็จะได้ X 1ชิ้น ก็เท่ากับตอนนี้เราขาด A เอ้ยขาด X 2ใบ หาจากไหนวะ ไม่มีที่หา อยากได้ตัวที่ถูกปลุก อันนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอ่ะ เปิดเพกซะหมดแล้วอ่ะ ทำไงดีล่ะ อะไรเนี่ย เปิดกล่องได้กล่องเหรอ อ๋อ อ่ะ เลือก อันเดียวงั้นเอาอันนี้ก็แล้วกัน เอาไว้อัพการ์ดเนาะ แล้วก็ เอาแล้วทำไมไม่แจกมันเป็นกล่องเลยให้ เปิดทำไมหลายรอบ อ๋อ อันนี้ เอาไว้เลือกทีหลังก็แล้วกัน แล้วก็อันนี้ อะไรวะ อันเดิมปะเนี่ย ในร้านค้าเรามีอะไรอีกไหมอ่ะ อีกนิดเดียวก็ปิดแล้ว ทอง เอ้ย เข้ามาทำไม เปิดป้าย <laughs> เอาให้สุด เอาให้สุด โอ้ เอาให้หมด นี่เป็นไง เป็นไงล่ะ ไม่เป็นไร ได้ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะ โอเค ก็ถือว่าปิดเว้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวธรรมดานี่แหละ ปิด ค่าอัพแพงเนาะ ค่าอัพการ์ดแพงจัง อ้าวค้าง อ้าวค้าง ค้างทำไมล่ะ เจ้า ฮันแซยอง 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 พูดชื่อถูกปะเนี่ย ช่างมันเถอะนะ ปึ๊บ 30 พึบ ไม่คูณ เอาอะไรใส่ดี ปึ๊บ 25 เอ้ย ยังไม่ครบ อีกนิดนึง โอเค 30 คูณ 2 เอ๊ะ ไม่อัพยากจัง นี่แน่ โอเค พิว เรียบร้อย ปิดอีเวนต์แล้ว 50% ก็ จะออกดีไหมอะ skill มันจะติดแบบ ใส่ไปเลย ใส่แทนเจ้าตัวนี้ ตัวละครปิดเว้งตัวแรกของเรา นี่ไง สวย งาม โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ปิดอีเวนต์ตัวธรรมดาไปเป็น เอ้ย ได้อะไรเนี่ย มา A บวกครับ A บวก เรียบร้อยแล้วก็ S ครับ S S X มาไหม S เจ้าลูกหมา เนี่ยทำไมไม่เปิดได้ตัวนี้ล่ะ โอเคนะถือว่าเรา ได้มาแล้วก็แล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบไปก่อนใครยังไม่ปิดเว้นก็ขอให้ปิดเว้นมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกคนนะครับผม